นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์ถึงสถานการณ์กฎอัยการศึกในประเทศเกาหลีใต้โดยได้ระบุว่าได้รับรายงานล่าสุดจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศถึงสถานการณ์ในสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้โดยหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วต่อไปขอให้คนไทยที่อยู่ในเกาหลีใต้ยังคงใช้ความระมัดระวังหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมนุมติดตามข่าวสารของทางการและสถานทูตไทยอย่างใกล้ชิดต่อไปก่อนหน้านี้นะคะนายยุนซอกยอค่ะประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้ประกาศกฎอัยการศึกเป็นการฉุกเฉินโดยอ้างว่าเป็นการปกป้องประเทศจากกองกำลังคอมมิวนิสต์ของเกาหลีเหนือและกลุ่มที่พยายามจะล้มล้างระบอบการปกครองพร้อมชี้ว่าการตัดสินใจของเขานั้นเป็นการตัดสินใจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก่อนที่ในเวลาต่อมานะคะผู้นำเกาหลีใต้จะประกาศยอมถอยและกล่าวว่าเขาจะยกเลิกกฎอัยการศึกเร็วๆนี้ภายหลังจากที่สภาเกาหลีใต้โหวตคว่ำกฎอัยการศึกด้วยคะแนนหนึ่งร้อยเก้าสิบต่อศูนย์เสียงโดยจะยกเลิกเมื่อรัฐมนตรีเข้าประชุมกันแต่เนื่องจากตอนประกาศยังดึกมากทำให้ไม่สามารถทำได้